แห้งแล้วมันสิดังตรงหูไทบ้าน
เริ่มไลฟ์แล้วค่ะ เริ่มได้เลย
ก้ม ประนมนบ นอบเกศาเออเออเออ องค์ราชาพ่อบิดา บดินทราผู้ทรงแจ้ง เปรียบดังแสงพระธรรมจา ปกธารา กล่าวกระหม่อม ทรงเมตตาแวดล้อม องค์จอมเจ้าดอกเผาไทย เดชะองค์ราชันไทย ทั่วอาณา ดอกน้อยใหญ่ เออเออเออ เหนืออีสานกลางใต้ แดนไกลไกลได้สาลือ พระทรงคือกษัตริย์เจ้า เหนือหัวเฮา ผู้ทรงค่า สืบสันติวงศ์เลิศฟ้า มหาเสือนอจักรี บารมีพระองค์นี้ มหาวชิราลงกรณ์เออเออเออ บดินทรเทพยวรางกูล ไทยเธอทูลไว้เหนือกล่าว ปวงชาวไทยขอวอนเว้า เล่าอินพรหมถึงน้อยใหญ่ พระสยามเทวาธิราชไทย รักษาไว้พอพระองค์ นาทานนา ไม่ไหมฟ้าแจ้งดอกไม้ไหม ไม่ไหมฟ้าแจ้งดอกไม้ไหม สุริเยศส่องใสพระศกไทยได้เฮืองหุง ไทยเฮาเอ่ย บัดนี้ขอย่อมือน้อมถวยบังคมพระองค์ทานไทยเฮานี่เอ๋ย ถึงเพลาพะเลิกใดพระไทยยังดอกแผ่นดินถิ่นไทยแคว้นแม่นอยู่ดี บารมีพระองค์ไทยรัชกาลที่10ซื่นหมื่นเทวาปนบนอบภาษาไทยได้ซื่นสม สมขัตติยราชแก้วพระนอเนื้อแผ่นผ้าไทยพระของได้ทศธรรม ทรงนำน้อม กราบกรานบังคมเอกองค์ราชา องค์กษัตราพระมหาวชิราลงกรณ์ เถื่อนดงพงกว้างไพรพนาสู่ถิ่นดินดอน องค์รมบวรมิอาทรพระวรกาย ด้วยไม้ทำรงทรงไว้แผ่นดิน
โอ้ย
โอองค์ภูมิน เสด็จทุกข์ดับร้อนผ่อนคลาย เมตตาทรงแจ้งด้วยสายทานแห่งน้ำพระทัย ดังฝนโลมไทยให้เย็นสุขชั่วนิรันดร บัดนี้ข้าสิขอย่อไทย พรหมไทยเทวาเราเฮานี่เอ๋ย เบยละบวนเบิกลา16ฟ้าแผ่นสวรรค์หมื่นพันน้อมสยมพร บัดนี้ทั้ง15บาดาลสันพื้นนาคาบาดาลเหล่า ขอให้ปกพระองค์เจ้าพอแผ่นลาพระพอไทย เด้อทานเด้อ ไม่ไม่สุภาแจ้งฟ้าไม่ ไม่ไม่สุภาแจ้งฟ้าไม่พอแผ่นดินของไทยรัชกาลยิ่งใหญ่ เจริญเด้อ
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ผลงานของลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์จากอำเภอเรณูเนาะค่ะ บอลสารัตสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูก
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็น FC ของบอลสารัตด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีอันมา cover ให้ฟังเรื่อยๆนะคะกำลังจะฝึกให้เป็นหมอลำเนาะค่ะ เป็นหมอลำกลอนหมอลำซิ่งนี่แหละรับงานทั่วราชอาณาจักร แต่ว่าขอให้อันพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์นำเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ พบกันไลฟ์ถัดไปค่ะ